ราชาภาพยนตร์สวัสดีทุกคน เขาว่ากันว่าชีวิตนี้มีหนังรถไฟสองเรื่อง ที่ไม่ดูไม่ได้เลย เรื่องที่จำได้ดีคือรถไฟแห่งความตายที่โทบูซาน และเรื่องที่สองคือรถไฟน้ำแข็งที่รีวิววันนี้ ทุกคนสรุปได้ว่า เนื้อเรื่องสุดยอดมากมีปมปริศนาน่าตื่นเต้นจนลุ้นระทึก ต้องดูจนจบถึงจะสะใจ ไปเริ่มกันเลยกับราชาภาพยนตร์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อโลกมีอุณหภูมิสูงเกินไป จนมนุษย์ทนไม่ไหว นักวิทยาศาสตร์จีนปล่อยสารทำความเย็น ขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ ซีรีส์เจ็ดแต่ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ ทำให้โลกกลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมด พืชและสัตว์ส่วนใหญ่สูญพันธุ์หมดแล้ว เหลือเพียงรถไฟขบวนเดียว ที่มีเครื่องยนต์ถาวรก้าววิ่งรอบโลก คนที่ขึ้นรถไฟขบวนนี้ คือผู้รอดชีวิตเพียงกลุ่มเดียว ในที่สุด เวลาเดินไปอย่างรวดเร็วจนผ่านมา สิบเจ็ด ปี ถึงปี สองพันสี่สิบเอ็ด ตู้รถไฟท้ายๆเป็นที่อยู่ของคนชั้นล่าง ทุกวันได้กินแค่โปรตีนสีดำๆ ถูกทหารกดขี่และทารุณ คนที่นี่โหดร้ายมาก ทำให้พระเอกเคอร์ติส ได้วางแผนลับๆเพื่อต่อต้าน แต่แผนจะสำเร็จได้ ต้องผ่านประตูทั้งสามบานให้ทันเวลา และมีเวลาแค่สี่วินาทีก่อนประตูปิด มีการกบฏมาแล้วสี่ครั้งแต่ไม่มีใครถึงจุดนั้น ตอนนี้ทุกคนต้องพึ่งกัปตันอเมริกันคนนี้ จิมมี่เด็กน้อยที่เคอร์ติสรักมาก แต่พวกนั้นลงมาด้านล่างจับเด็กไป เพื่อไปทำงานอะไรสักอย่างที่ตู้ด้านบน และคนเสื้อเหลืองนี้คือผู้จัดการตู้รถด้านบน ยายร้ายคนนี้ค้นพบ จิมมี่แล้วจับตัวไป พ่อของเด็กเจ็บปวดใจมาก เลยขว้างรองเท้าใส่หัวยายคนนั้น จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ชายคนนั้นถูกจับตัวไปอย่างรวดเร็ว พวกมันจับแขนข้างหนึ่งของเขายื่นออกไปนอกตู้ ในสภาพอากาศหนาวจัดหลายองศา ลงโทษยาวนาน ต่อหน้าต่อตา ยายแก่ยืนขึ้นพูดล้างสมอง พวกเจ้าเกิดมาน้อยต้อยต้องเชื่อฟังเสมอ การต่อสู้คือความผิดพลาดร้ายแรง เวลาเจ็ดนาทีสิ้นสุดลง พวกมันดึงแขนชายคนนั้นกลับมาแล้วทุบด้วยค้อน มันเป็นความเจ็บปวดที่สยดสยองจริงๆ ส่วนยายแก่ยิ้มอย่างพอใจ หลังจากเหตุการณ์นี้ ชาวบ้านแอบเตรียมถังเหล็กไว้ เชื่อมต่อกลับเป็นท่อเหล็กยาวมาก อาจจะใช้มันเพื่อขวางประตู สักพักพวกเขาก็นำอาหารมาแจก ชายชราบอกว่าปืนของพวกมันไม่มีกระสุน ทหารเริ่มขั้นตอนนับคนเพื่อแจกอาหาร กลุ่มคนเริ่มประท้วง และเรียกร้องข้าวกับเนื้อ เคอร์ติสเห็นโอกาสทองมาแล้ว เขารีบพุ่งเข้าไป คว้าปืนของศัตรูแล้วเหนี่ยวไก ตามที่คาดไว้ปืนไม่มีกระสุน กลุ่มคนรีบรวมพลังทั้งหมด ยกท่อเหล็กขึ้นขวางประตู การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดเริ่มขึ้น เมื่อความอดทนถึงขีดสุด พลังของมนุษย์จะเพิ่มขึ้นหลายเท่า รีบโค่นทหารจำนวนมากลงอย่างรวดเร็ว แต่ข้างหน้าเป็นยักษ์ใหญ่ ถือแท่งเหล็กยืนขวางประตู ผลลัพธ์ต้องพึ่งหนุ่มคนนี้ พุ่งขึ้นไปบนคอและจัดการ เขาคว้ากุญแจมาได้ทันเวลา แล้วพวกเขาช่วยคนที่ถูกขังในตู้เหล็ก เคอร์ติสมอบยาเหม็นให้กับนำกง ทำให้เขาตื่นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว นำกง คือผู้ออกแบบระบบประตูและความปลอดภัย ทั้งหมดบนรถไฟนี้ เคอร์ติสเสนอข้อตกลงดีๆ เปิดประตูได้หนึ่งบานจะให้ยาเหม็นหนึ่งก้อน ถ้าไม่ช่วยก็ส่งคุณกลับไปในลิ้นชักเหมือนเดิม นำกงเปิดลิ้นชักอีกอันหนึ่ง นั่นคือลูกสาวของฮาริวอน ทุกประตูที่ผ่านพวกเขาจะเรียกเก็บยาเหม็นสองเม็ด ทั้งพ่อและลูกติดกลิ่นของสิ่งนี้ ฮาริ วอนมีความสามารถพิเศษคือสัมผัสได้ว่ามีอะไรอยู่หลังประตู ส่วนพ่อมีหน้าที่เปิดประตูออก พวกเขาประสบความสำเร็จในการยึดตู้ที่สอง จู่ๆรถไฟก็ออกจากอุโมงค์แสงสว่างสาดส่อง ไม่น่าเชื่อว่า สิบเจ็ด ปีแล้ว มนุษยชาติยังคงล่มสลายเช่นนี้ นำกงเปิดประตูไปยังตู้ที่สามต่อ ที่นี่มีช่างเพียงคนเดียวกำลังผลิตแท่งโปรตีน สีดำสำหรับพวกเขา ตัวเอกก็สงสัยว่ามันผลิตยังไง พอเห็นข้างในถึงรู้ความน่ากลัว ที่แท้อาหารทุกวันมาจากสิ่งที่น่าขยะแขยง ตัวเอกรู้สึกคลื่นไส้มาก แต่ต้องเก็บเป็นความลับเพื่อให้ทุกคนกินได้ ต่อมานำกงเตรียมเปิดประตูอีกครั้ง เด็กสาวมองไปแล้วตะโกนว่าอย่าเปิด แต่พ่อของเธอเปิดออกไปแล้ว ข้างนี้มีคนปิดหน้าถืออาวุธมากมาย ดูท่าทางเหมือนเป็นนักฆ่า ถูกผู้จัดการจ้างมาเพื่อฆ่าคน ยังไงก็ช่าง พุ่งเข้าไปต่อสู้กันก่อน นี่คือฉากต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัว อาจกล่าวได้ว่าพวกฆาตกรนี้เป็นทหารรับจ้าง ที่หัวหน้าส่งมาเพื่อปราบปรามประชาชน สุดท้ายแล้วคนเราฆ่ากันเพื่ออะไร ผู้ที่อยู่เบื้องหลังคืออาชญากรตัวจริง กัปตันอเมริกันยังคงเหมือนเดิม เขาคนเดียวสู้กับอีกสิบคน พวกเขาฆ่าทีมหน้ากากได้ครึ่งหนึ่งอย่างรวดเร็ว บังเอิญ ตอนนี้ขบวนรถไฟวนรอบโลกอีกครั้ง พวกทหารกลุ่มนั้นทั้งหมด ตอนนี้ยกขวานเฉลิมฉลองปีใหม่ด้วยกัน พระเอกมองออกไปนอกหน้าต่าง ก็พบว่าข้างหน้ามีก้อนน้ำแข็งใหญ่ขวางรางรถไฟ แน่นอนว่าทำให้รถไฟชนอย่างแรง กระเด็นทุกคนลอยขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นยังมีอีกหลายก้อน ขบวนรถไฟขนาดใหญ่พุ่งทะลุผ่านไป การชนครั้งใหญ่ทำให้ล้อรถโคลงเคลงเหมือนจะคว่ำ แต่สุดท้ายก็ทรงตัวบนรางได้ ตอนนี้ยายแก่ใส่แว่นปรากฏตัว มันหยิบแนวคิดอะไรบางอย่างมาพูดอธิบาย พระเอกฟังแล้วรู้สึกหงุดหงิด เลยโยนขวานใส่หน้ายายทันที แต่ยายมั่นใจมากและใส่แว่นกลับ พวกทหารกลุ่มนั้นก็เช่นกัน ทุกคนที่นี่จะตายหมด เพราะข้างหน้าเป็นอุโมงค์ยาวมาก พระเอกเพิ่งรู้ตัวแต่ก็สายเกินไป นี่คือการสังหารหมู่ที่น่าสะพรึงกลัว ทีละคน ทีละคนถูกแทงตาย โดยทำอะไรไม่ได้ ในขณะที่ยายแว่นยิ้มเยาะอย่างเหยียดหยาม เคอร์ติสตะโกนให้จุดไฟ เด็กชายด้านล่างจุดคบเพลิงวิ่งจากตู้สุดท้าย แล้วส่งไฟต่อไปให้คนอื่นๆ ไฟแพร่กระจายไปยังหลายคนอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านลุกขึ้นสู้กับพวกนั้นอีกครั้ง หนุ่มโทอันพุ่งตัวขึ้นไป โยนมีดปักตรงที่ขาของยายนั้น แต่เพื่อนสนิทของเคอร์ติสถูกไอ้นั่นควบคุมตัวไว้ แล้วเขาต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง สุดท้ายเขาตัดสินใจบุกฆ่ายายนั้น การก่อกบฏนี้แพ้ไม่ได้เพราะคนคนเดียว หลังจากควบคุมสถานการณ์ได้ ยายนั้นตะโกนให้ยิงทหารที่ยอมจำนน รถไฟก็ออกมาสู่แสงสว่าง ทหารเริ่มวางอาวุธลง ไอ้หล่อพยายามหนีไป น้องสาวเหยียบแล้วฆ่าไอ้นั่นตายเลย หลายคนต้องเสียสละในสงครามบัดซบนี้ พระเอกทรุดลงคุกเข่าด้วยความเศร้า ยายแก่ตอนนี้บอกว่าเด็กๆอยู่กับวินฟอร์ดที่หัวรถไฟ นางต่อรองว่าจะพาทุกคนไปที่นั่น ขอแค่อย่าฆ่านาง ครั้งนี้จะมีแค่หกคนพายายนั้นไป ตู้ถัดไปเป็นสวนเก็บผลไม้ เต็มไปด้วยผักผลไม้สำหรับทำอาหาร แต่คงมีไว้สำหรับตู้รถด้านหน้าเท่านั้น ตู้ถัดไปมีฝูงปลาว่ายน้ำอย่างสนุกสนาน เพื่อให้บริการซูชิ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง ในปีนี้ ความหรูหราของตู้เหล่านี้ช่างน่าทึ่ง มันเหนือกว่าความทุกข์ยากของตู้ท้ายสุด ตอนนี้เพิ่งหยิบเนื้อทอดออกมาเริ่ม บังคับให้กินพร้อมแว่นตา ด้านบนยังมีโรงฆ่าสัตว์ขนาดใหญ่ ถัดไปคือห้องเรียนของเด็กบ้านรวย ด้านบนมีครูผู้หญิงกำลังสอนอยู่ และบทเรียนทั้งหมดคือการล้างสมองเด็กๆ ทำให้พวกเขาเชื่อในความจริงของหัวหน้ารถไฟ วินฟอร์ดนำเสนอ ถ้าออกไปข้างนอกจะถูกแช่แข็งเหมือนคนอื่น แต่เรื่องราวไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ชายหัวล้านเข็นรถไข่ไก่ออกมา ไข่เป็ดแบ่งให้ทุกคน แล้วผลักไปด้านหลังที่ประชาชนรวมตัว แล้วจู่ๆก็หยิบปืนจากในนั้นออกมายิงฆ่าทุกคนข้างในนั้นยังมีปืนอีกมากมายสุดท้ายประชาชนส่วนใหญ่ต้องเสียชีวิตชายหนุ่มรีบโยนมีดฆ่าครูผู้หญิงแต่ด้านข้างหลังพวกเขาประหารชายชราต่อหน้าเคอร์ติสโกรธจัดยิงฆ่าหญิงชรา กลุ่มคนเหลือเพียงห้าคนเดินหน้าต่อไปน่าตกใจจริงๆเพราะด้านบนนี้ไม่ขาดบริการใดๆเลยอยู่ในขบวนรถไฟเดียวกันแต่ถูกแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจนทหารรับจ้างด้านหลังตามมาติดๆตรงจุดที่รถไฟเลี้ยวโค้งครึ่งวงกลมทหารยิงตรงไปยังกลุ่มของตัวเองเกือบฆ่าพระเอกได้สำเร็จเคอร์ติสยืนยิงตอบโต้อย่างมั่นใจกระจกหนามากยิงจนหมดแม็กถึงเจาะรูได้ แต่ยิงเท่าไหร่ก็ไม่โดนสักนัดทหารฝ่ายนั้นเปลี่ยนทิศตามติด ถ้าไม่รีบจะถูกฆ่าทันทีหัวหน้าพบใครก็ยิงยิงฆ่าทหารของตัวเองด้วยชายหนุ่มแทงมันที่ไหล่ได้ครั้งหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ถูกมันตีจนล้มแล้วยิงปะทะกับพระเอกของเราแม่ถือมีดบุกเข้าไปแต่ถูกยิงตายเคอร์ติสฉวยโอกาสต่อสู้ตัวต่อตัวน่าเสียดายที่ถูกตีจนสลบไอ้นี่แทงตรงคอโชคดีที่มีหนุ่มคนนั้นช่วยรับแล้วมันผลักหนุ่มคนนั้นเข้ากำแพงจบชีวิตด้วยมีดแทงกลางอกต้องบอกว่าแข็งแกร่งสุดๆมันยังตามล่าพ่อลูกต่อไป โชคดีที่พ่อมีฝีมือต่อสู้บ้างใช้แรงทั้งหมดกดมันลงได้เคอร์ติสฟื้นขึ้นมาทันเวลาแทงมันที่ท้องของทหารรับจ้างแต่แม่ของฉันไม่รอดชีวิตเธอขอร้องให้เคอร์ติสช่วยลูกของเธอ แล้วจากไปโดยไม่หลับตาที่เสื่อมโทรมที่สุดบนรถไฟต้องเป็นตู้นี้คนที่นี่ไม่ทำอะไรเลยจริงๆ ทั้งวันแค่กินเล่นและสำมะเลเทเมาใช้ชีวิตเหมือนปรสิตที่ก่อสังคม ทั้งวันแค่สูบของมึนเมาแล้วเคลิ้ม สองพ่อลูกฉวยโอกาสกอบโกยผลประโยชน์ส่วนพระเอกไม่สนใจเลยสายตาเย็นชาอยากฆ่าวินฟอร์ดทันที เพราะเขาสนับสนุนความฟุ้งเฟ้อเสื่อมโทรมเขาต้องการให้ต้องชดใช้สำหรับความอยุติธรรมทั้งหมดนี้สุดท้ายเคอร์ติสและอีกสองคนเดินถึงประตูสุดท้าย แต่เขาพบว่าประตูนี้เปิดไม่ได้เขาโกรธจัดทุบประตูเหล็กอย่างบ้าคลั่ง เพราะมันเปิดได้จากด้านในเท่านั้นมันสื่อถึงความโหดร้ายของสังคมการผูกขาดของเจ้าหน้าที่คนนอกไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ หลังจากระบายความโกรธหมดเคอร์ติสนั่งลงที่พื้นด้วยความเจ็บปวดเพราะการต่อต้านทั้งหมดการเสียสละของคนยากลำบากมากมายเขาเสียคนสำคัญที่สุดไปเคอร์ติสสูบบุหรี่มวนสุดท้ายของมนุษยชาติและพูดกับนำกงว่าเมื่อคนอย่างคุณเพิ่งก้าวขึ้นมาบนตึกสุดท้าย ที่นั่นไม่มีอาหารเลยพวกเขาต้องกินเนื้อของคนที่อ่อนแอเป็นคนแรกตัวเคอร์ติสเองก็กินคนมานับไม่ถ้วนจนกระทั่งวันหนึ่งชายชราถูกลอบยิงตายเมื่อกี้ที่เป็นผู้นำเขาได้ตัดแขนตัวเองเพื่อช่วยเด็กคนหนึ่งที่กำลังจะถูกเคอร์ติสกินคนดีอื่นๆก็ตัดแขนตัวเองเช่นกันตัดขาเพื่อให้ทุกคนได้กินพวกเขาตื่นตัวและหยุดการอยู่รอดที่โหดร้าย หลายปีที่ผ่านมาเคอร์ติสรู้สึกผิดและคิดว่าจะฆ่า ไม่นึกว่าตอนนี้จะเหลือแค่เขาคนเดียวที่รอดเขาวิงวอนให้นำกงเปิดประตูแต่นำกงชี้ไปที่ประตูสู่ด้านนอก ออกไปอาจตายหนาวจนตายได้แต่นั่นคืออิสรภาพที่แท้จริงเพราะเมื่อกี้เขาเห็นเกล็ดหิมะบางลงมาก และนำกงก็คำนวณไว้อย่างดีลูกอมเหม็นที่เขาเก็บไว้สิบชิ้นจริงๆแล้วสามารถทำเป็นระเบิดได้แรงพอที่จะทำลายประตูนี้ได้ทันเวลา ผู้หญิงคนนั้นยิงนำกงไปหนึ่งนัดแล้วยึดระเบิดของเขาไปส่วนยายนี่พาพระเอกไปพบวินฟอร์ด เขาเป็นคนสร้างเครื่องยนต์นิรันดร์เก้าที่หัวรถไฟนี้ และเขาต้องดูแลทุกอย่างบนรถไฟนี้ ต้องสมดุลอย่างสมบูรณ์ รวมถึงการฆ่าคนเพื่อลดประชากรด้วย การกบฏทั้งหมดจริงๆแล้วเป็นฝีมือเขา วางแผนและชายชราข้างๆยุยงเคอร์ติส การกบฏจริงๆแล้วคือคนของเขาเอง เขาคาดว่าการกบฏของพระเอกจะจบลงที่ตู้ที่สามไม่คิดว่าเคอร์ติสคือกัปตันอเมริกัน ตอนนี้วินฟอร์ดโทรหาไอ้หัวล้านที่ควบคุมคนของเคอร์ติสที่ท้ายตู้ฆ่าให้ครบตามเป้าหมาย ชีวิตคนสุดท้ายสำหรับเขาแค่ตัวเลขเท่านั้น พระเอกโกรธจัดกัดฟันแน่นแต่ทำอะไรไม่ได้อีก ในฉากอื่นทหารรับจ้างฟื้นขึ้นมา ส่วนด้านนอกพ่อลูกยังอยู่ด้วยกัน แต่กลุ่มคนที่ลานบินมาถึงแล้ว เขาต้องต่อสู้ขัดขวางพวกมันทวงเวลาให้ลูกสาวหาทางเปิดประตู ในขณะที่วินฟอร์ดยังล้างสมองพระเอก เขาพาเคอร์ติสไปดูเครื่องยนต์นิรันดร์ มันเงียบสงบอย่างสมบูรณ์ วินฟอร์ดอยากให้เขารับตำแหน่งแทน เพราะเขาชราเกินไปแล้ว เคอร์ติสตอนนี้เหมือนหลงอยู่ในภวังค์ดูเหมือนเขาถูกล้างสมองแล้ว ด้วยทฤษฎีของวินฟอร์ด ตอนนั้นเองเด็กสาวเปิดประตูได้ เด็กผมทองเดินออกมาแล้วถูกตีสลบ แล้วน้องก็แย่งปืนมายิงใส่ฝูงคนป่าเถื่อน น่าเสียดายที่ไม่โดนคนที่ควรฆ่าเลยสักคน เขายังคงเดินหน้าต่อไปอย่างเงียบงัน เด็กสาวฉลาดรีบไปหยิบระเบิดมาติดที่ประตู แล้ววิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือจากพระเอก แต่เขากลับขวางเด็กสาวไว้ จู่ๆเด็กสาวก็งัดพื้นบ้านขึ้นมา ที่แท้เด็กชายที่เขาสัญญาจะช่วย ถูกขังอยู่ข้างล่างโดยไอ้หมอนั่น เพื่อเปลี่ยนชิ้นส่วนที่เสียหายภายใน เครื่องจักรวินฟอร์ดเก้าแต่ก็ยังต้องซ่อมแซม และพื้นที่แคบเหมาะกับเด็กเท่านั้น พระเอกโกรธจัดชกปากวินฟอร์ดจนแตก แล้วยื่นมือลงไปหยุดเครื่องวินฟอร์ดเก้าเขาให้ไม้ขีดแก่เด็กสาวไปจุดระเบิด พระเอกพยายามช่วยเด็กชายขึ้นมาทำให้เครื่องจักรเกือบหยุดทำงาน ด้านนอกนั้น เด็กสาวจุดไฟได้ส่วนด้านในนั้น พระเอกช่วยเด็กชายได้สำเร็จ แต่แขนของเขาต้องเสียสละทิ้งไว้ เมื่อระเบิดใกล้จะระเบิด นำกงและเคอร์ติสใช้ร่างกายปกป้องเด็กทั้งสอง การระเบิดข้างๆทำลายทุกอย่าง แรงระเบิดรุนแรงจนหิมะถล่มลงมา ดังสนั่นไหลบ่าไม่มีอะไรหยุดได้ พัดรถไฟให้โคลงเคลงอย่างรวดเร็ว แล้วขาดออกเป็นหลายส่วนตกลงไปในเหวลึก มีเพียงตู้รถไฟด้านหน้าที่พุ่งเข้าไปในอุโมงค์ยังเหลืออยู่ เมื่อเด็กหญิงตื่นขึ้นมาก็ยังปลอดภัย แต่ไม่เห็นคนอื่นๆเลย เด็กทั้งสองจูงมือกันเดินออกไปข้างนอก รอบๆตัวยังคงเป็นสีขาวโพลน จากระยะไกลเด็กหญิงเห็น นั่นหมายความว่าชีวิตยังคงอยู่บนโลกได้ แล้วหนังก็จบลงตรงนี้ ขอบคุณทุกคนมากนะคะบ๊ายบาย